You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
สวัสดีครับ ก็เมื่อวาน <coughs> SAWAD มีประชุมนักวิเคราะห์ไป นะครับ ก็โทนรวมๆเป็นกลาง นะครับ แล้วก็ key ที่ที่น่าสนใจในใน paper เราเนี่ยมี มีสามเรื่องด้วยกันนะครับพี่บอมนะครับเอ่อเรื่องแรกนะครับก็เป็นตัวแนวโน้มในครึ่งปีหลัง นี้นะครับที่ ดูแล้วน่าจะ กำไรเนี่ยน่าจะค่อยๆปรับตัวขึ้นได้นะครับตั้งแต่ไตรมาสสามเป็นต้นไป นะครับก็ถือว่าว่าไม่แย่นัก นะครับแต่ว่า year on year อาจจะยังสู้ปีที่แล้วไม่ได้นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยมาจากตัว loan yield นะครับที่น่าจะ take bottom ได้ในไตรมาสสองที่ผ่านมานะครับ management ได้ไกด์ว่าตรงภาพเนี่ยน่าจะน่าจะเห็นเลขที่เป็นเป็น normal new normal ของเขาเนี่ยก็คือไตรมาสสองที่ผ่านมานี่เองทั้งตัว loan yield ตัวค่าธรรมเนียมตัวค่าใช้จ่ายนะครับหลังจากที่เลิก consol ตัว Fast Money หรือบริษัทที่ เจ วี กับตัวออมสินออกไปนะครับก็ตรงในในครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าเหตุการณ์ไม่ได้แย่นะครับแล้วก็โควิดเริ่ม improve ขึ้นมาได้ management ตั้งใจว่าจริงๆมันยังมี room ให้สามารถกลับสำรองเพิ่มได้อีกนะ นะครับเพราะว่าตามพอร์ต high risk ของเขาที่มันลงเรื่อยๆบน บี เอ เอฟ ไอ ซี เนี่ย นะเมื่อการ require require สำรองมันก็ค่อยๆลดลงนะครับนี่ประเด็นแรกนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยบริษัทก็ยัง maintain ตัวกลยุทธ์เหมือนเดิมนะครับว่าจะเพิ่มพอร์ตที่เป็น high yield ขึ้นมานะครับพอร์ต high yield ที่ว่านี้ก็คือ ตัวพอร์ตสินเชื่อเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือหนึ่ง นะครับที่ที่เขาทำแล้วก็ดึงทีม ผู้บริหารจากจากเจ้าตลาดเนี่ยมามามาช่วยทำนะครับตรงนี้นะครับเพื่อ make sure ว่าทำเป็นนะครับตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าตอนนี้พอร์ต hire purchase นะครับมันอยู่ประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะไตรมาสสอง นะครับปีหน้าเนี่ยน่าจะขึ้นไปอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เขาปล่อยดอกเบี้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับก็จะทำให้ loan yield เนี่ยค่อยๆปรับขึ้นได้ในปีหน้า นะครับตรงนี้ก็เป็นเป็นข้อดีนะครับ แต่ส่วนสุดท้ายนะครับประเด็นสุดท้ายก็คือโฟกัสของ SAWAD ที่ยังเน้นเรื่องตัวการเก็บตัวรายได้ non เอ็น ไอ ไอ นะครับไตรมาสสองเราเห็น non เอ็น ไอ ไอ หรือรายได้ค่าธรรมเนียมดีขึ้นเยอะ นะครับมาจากสองส่วนทั้งการขายประกัน นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือรายได้ค่าธรรมเนียมที่เขาไปช่วย ตัว เจ วี บริหารนะครับตัว เจ วี กับออมสินนะครับค่าธรรมเนียมสองตัวนี้น่าจะเป็นตัว recurring แล้วก็ทำให้ ค่าธรรมเนียมนี้มัน maintain ได้นะครับนี่เป็นสามปัจจัยนะครับส่วนรายละเอียดใน paper ผมมีปรับกำไรลงนิดหน่อยนะ หกเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ปีหน้านะครับหลักๆก็ reflect ภาพไตรมาสสองที่ NIM มันมันโดนกระทบเข้ามาแล้วก็โควิดรอบนี้ที่ที่อาจจะลุกลามหน่อยผมเอา loan growth ลงนะครับแต่ว่า ถ้าเทียบแล้วราคาหุ้นลงมาแรงนะครับรับรู้ไว้แล้วนะครับยังมี upside จากราคาเป้าหมายใหม่เราที่เจ็ดสิบเก้าอยู่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับยังคงแนะนำซื้อครับ
โอเคไอซ์พี่ถามนิดนึงครับจากเรื่องที่ว่าเมื่อวานที่ผ่านมา เอ็ม ที ซี มีการปรับตัวดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยนะครับในการประชุมเมื่อวานนี้มีการถามผู้บริหารทางSAWADไหมครับว่าSAWADมีมุมมองอย่างไรกับประเด็นนี้นะครับแล้วก็สินเชื่อที่เขาจับมือกับทางออมสินเนี่ยซึ่งมันจะหมดโปรในสิงหากันยานี้แล้วเนี่ยSAWADเขาจะต่อไหมครับหรือว่าไอซ์คิดว่าเขาอาจจะเริ่มกลับ rate ขึ้นซึ่งถ้ากลับ rate ขึ้นเนี่ย rate จะเป็นเท่าไหร่แล้วก็จะทำให้สถานการณ์กับ เอ็ม ที ซี มันเป็นยังไงครับจะแข่งกันแรงเหมือนเดิมไหมหรือว่าโอเคเลิกแข่งกันแล้วก็จับมือขึ้นกันทั้งอุตสาหกรรมได้แล้วเพราะว่าสองปีที่ผ่านมาแข่งกันก็รู้สึกว่ามันแบบมันไม่ได้ประโยชน์มากนักครับไอซ์
ครับก็ไม่ได้มีถามตรงๆนะว่าว่าว่าคิดยังไงนะครับแต่ว่าก็ก็มีถามอ้อมๆกันว่าจะต่อหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ว่ายังไม่แน่นอนนะครับว่าตัวโปรโมชั่นที่ทำกับออมสินที่ลดดอกเบี้ยเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อหรือเปล่า นะครับยังไม่แน่นอนต้องรอดูมันหมดอายุสิ้นสิ้นเดือนนี้นะครับก็วิวส่วนตัวนะคิดว่าอาจจะอาจจะต่ออีกหน่อย นะครับเพราะว่าแต่ตอนตอนที่เขาทำโปรวันนี้ตั้งตั้งต้นเนี่ยคือเอมคือช่วยผู้คนที่เดือดร้อนจากโควิด นะครับนะสิ้นเดือนสิงหาก็ผมคิดว่าผู้คนก็ยังเดือดร้อนจากโควิดเยอะอยู่นะครับถ้าถ้าถ้าดูบนเหตุผลแบบนี้น่าจะต่ออีกหนึ่งช็อตนะครับถ้าไม่ต่อเป็นเรื่องดีมากนะครับกับกลุ่มนี้นะครับแต่ถ้าต่อผมคิดว่าก็ก็ in line นะ on par กับที่ที่นักวิเคราะห์หรือว่าตลาดน่าจะคาดหวังกันไว้นะครับ ส่วนดอกเบี้ย ในแนวกรณีมองถัดไปถ้าไม่ต่อนะครับก็จริงๆเนี่ยเรทดอกเบี้ยอาจจะอยู่ในกรอบ สิบห้าถึงสิบแปด นะครับภาวะผมเคยฟังผู้ว่าออมสินพูดถึงก็คือ normal rate เนี่ยมันคือ สิบแปด นะครับแต่ช่วงโปรโมชั่นอาจจะเห็น
อืม
สิบห้า หรือช่วงนี้ทำแรงหน่อย สิบเอ็ด นะครับดังนั้นถ้าไม่ต่อเนี่ย
ครับ
สิบเอ็ด อาจจะวิ่งมาไม่ สิบห้า ก็ สิบแปด โซนประมาณนี้นะครับเทียบกับ เอ็ม ที ซี ที่เราพูดเมื่อวานว่าปรับขึ้นมาเป็น สิบหก นะครับ
อืมโอเคได้ครับประมาณนี้แล้วถ้าถามไอซ์ตอนนี้เวทนิดนึงครับตอบแบบเร็วๆเลยนะครับติดล้อ เอ็ม ที ซี SAWADเอายังไงดีครับตัวเดียวเลย
อ๋อตัวเดียวโอเคก็จริงๆจริงๆยังชอบตัวเดียวตัวเดิมเหมือนเดิมมันคือเงินติดล้อ นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ลงมาเล่นเรื่องเรทไม่ต้องกลัวเรื่องนี้ นะครับแล้วก็กลยุทธ์เขาเรื่องค่าฟรีจากตัวประกันก็น่าจะเป็นตัวที่ช่วยประคับประคองช่วงนี้ได้นะครับบวกกับ
ครับ
สำรองที่เขามีอยู่เยอะที่สุดในกลุ่มนะครับสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ของ เอ็น พี แอล เนี่ยถือว่าตรงนี้มันมันค่อนข้างพอนะครับสำหรับที่จะรับวิกฤตในรอบนี้นะครับ นะครับในส่วนของ KTC เนี่ยเมื่อวานมี analyst meeting นะครับก็ตรงนี้เนี่ย เรียกว่า โทนค่อนข้างเป็นลบนะครับแล้วก็คุณละเทียนเองดูดูค่อนข้างแบกกับ ภาพเศรษฐกิจพอสมควรนะครับในในประเด็นสำคัญเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสามเรื่องด้วยกันนะครับที่อยากจะอัปเดตนะครับประเด็นแรกคือทาง KTC เองเนี่ยเขาปรับลดตัว spending growth นะครับก็คือยอดยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตของเขาเนี่ยลงนะครับจาก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีนี้เนี่ยเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผมว่าก็ make sense นะเพราะว่าตอนตอนเขาตั้งเป้า แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยังไม่ได้มี เหตุการณ์ล็อกดาวน์เกิดขึ้นนะครับก็พอมีล็อกดาวน์มีตรงนี้เข้ามามันก็กระทบการใช้จ่ายหลักๆก็คือในศูนย์ในห้างต่างๆรวมถึงร้านอาหารนะครับที่ที่เป็นช่องทางการใช้บัตรเครดิตเป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ก็มีผลกระทบพอสมควรนะครับแล้ว management ก็ shift focus ไปอยู่ที่ตัว asset quality ค่อนข้างค่อนข้างให้ความสำคัญตรงนี้นะครับ ประเด็นที่สองนะครับก็คือว่า management guide ค่อนข้างชัดนะครับว่ากำไรในครึ่งปีหลังนี้เนี่ยน่าจะ สู้ครึ่งปีแรกไม่ได้นะครับหลักๆแล้วเนี่ยมาจากค่าใช้จ่ายสำรองนะครับที่น่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นในครึ่งหลัง ของของปีนี้นะครับเนื่องจากว่าเขาเห็นทรายของของตัวลูกหนี้ที่ต้องการขอรับความช่วยเหลือเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สูงกว่าเมื่อปีที่แล้วด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัว KTC นะครับแต่ตัวในตัวเลขเนี่ยไม่เยอะนะครับมีแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รายจากทั้งหมดเนี่ยคิดเป็นแค่มันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถือว่าเยอะสำหรับ KTC เมื่อเทียบกับ performance ในอดีตของเขานะครับดังนั้นในไตรมาสสามกับสี่เราคาดหวังว่าอาจจะเห็นตัวค่าใช้จ่ายสำรองตรงนี้มันเป็นตัวกดดันกำไร ของของ KTC นะครับในขณะที่ถ้าไปดู เอ็น พี แอล ratio มี ดีขึ้นนิดหน่อยจาก technical นะครับก็คือว่าเราจะเห็นว่า เอ็น พี แอล ของของ KTC ขึ้นมาเยอะแต่ คิว สาม น่าจะลงได้จากการที่เขาเริ่ม write off หนี้เสียของฝั่งตัวกรุงไทย Leasing ที่เข้ามาคอนโซลกันได้นะครับ กับประเด็นที่สามเนี่ยที่ที่อยากจะอัปเดตกันก็คือตัวพี่เบิ้มนะครับที่ทำสินเชื่อจำนำทะเบียนตัวธุรกิจใหม่นะครับ Management ก็ยอมรับว่าปีนี้อาจจะไม่ถึงเป้านะครับที่ว่าตั้งไว้ หนึ่งพัน ล้านบาท นะครับตรงนี้เนี่ยหลักๆก็มันใช้มากขึ้นนะครับเพราะธุรกิจมันต้อง face to face คือต้องเจอกัน ลูกค้ากับคนปล่อยนะครับดังนั้นช่วงนี้ทำได้ค่อนข้างยากเพราะว่ามันเป็น social distancing นะครับลูกค้าก็กลัวพนักงานพนักงานก็กลัวเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะชะลอลงไปบ้างแต่ว่าถือว่าอยู่ในโมเดลที่ถูกต้องนะครับที่ management พยายาม address นะครับในมุมผมก็ยังมองปีนี้ earning ยัง growth ได้อยู่นะครับหลักๆมาจากสำรองที่ต่ำกว่าปีที่แล้ว แล้วก็ปีต่อไป earning ก็จะ normalize ลงมาเหลือสัก growth ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตัวนี้ยังแนะนำเป็นขายอยู่นะครับจาก valuation ที่ผมคิดว่า ยังแพงเกินไปนะครับยังเป็น non bank ที่ที่แพงที่สุดนะครับเทียบกับ outlook ครึ่งปีหลังที่ยังไม่สดใสนักนะครับ ก็ถ้าในในรวมๆของฝั่งปัจจัยพื้นฐานทางเรื่องอัปเดตการเงินก็มีอยู่ประมาณเท่านี้